สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่เหมียวกับสิพาลิซ่าน้อยไปวันเกิดย่านะคะบ่มีงานปาร์ตี้นะจ๊ะมื้อนี้เป็นวันคล้ายวันวันเกิดนะจ๊ะอลิซ่าน้อยก็เลยอยากไปซื้อของฝากให้โอมาจ้าเด็กน้อยก็มักสวยๆงามๆนะคะนางก็อยากได้ช่อดอกไม้สวยๆไปให้โอมาของนางจ้าแม่เหมียวก็เลยบอกว่าพาไปเบิ่งตู้หยอดเหรียญก่อนนะคะว่ามันสิแพงบ่แพงจังไปร้านดอกไม้ต่อนะจ๊ะพี่น้องค่ะ
สวยดอกกุหลาบเยอะ
อือฮะ หรือไม่ก็อันนี้
กดกดราคาดิแบงก์การ์ดได้ อันนี้ก็สวย
ยังไม่มี
ไม่มันอยู่ข้างนอก มันคิดว่ามันได้กิน อันนี้ก็สวยนะ หรืออันนี้ อันนี้ดอกเดซี่
อันนี้นี่นี่นี่อันนี้
ให้ป๊าป๊ามาดูอ่ะ
มามาเอาแบบให้มันให้ป๊าป๊าหรือมีมีเลือกอันนี้ก่อน
เอาลองสิบสิบหกดู
ยังไม่ได้เสียวันนี้เลย
รู้แล้วสามสิบห้า
กดหมายเลขเบิ่งราคาแล้วสู้บ่ไหวค่ะพี่น้อง สามสิบห้า ยูโรต่อช่อแต่ของเขาก็งามอีหลีค่ะพี่น้องก็เข้าใจนะคะเพราะว่าข้างนอกนี่จัดไว้สวยสะดวกสบายนะคะแล้วก็เขาก็ต้องเช่าค่าตู้ค่าน้ำอ่าความร้อนอุณหภูมิโน่นนั่นนี่ค่าที่นะคะมันก็เลยค่อนข้างที่สิแพงหลังจากนั้นเราก็สิมาร้านดอกไม้ต่อค่ะเพื่อสิได้ของถูกๆจ้า ช่วงเทศกาลฮาโลวีนก็ขาดบ่ได้ค่ะกับ pumpkin หรือฟักทองบ้านเฮานะคะบักอื้อบักอื้อจ้ามีหลายสายพันธุ์แฮงค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ดูอันนี้อ่ะ
อืม
มันเป็น มีตัวสีเขียวนะ
อันนี้มันจะเน่าไปหมดแล้ว อืด
ดูดอกไม้
ไปดูดู พันนี้ดิ ไปดูดอกไม้กัน
เบิ่งฟักทองแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะกะแวะเข้าไปร้านดอกไม้จ้าพี่น้องค่ะบอกเลยว่าอลังการงานสร้างรู้อย่างนี้มาร้านดอกไม้ตั้งนานแล้ว ราคาก็สิมีหลายราคาค่ะพี่น้องเริ่มต้นที่สิบเก้ายูโรกว่าเกือบยี่สิบค่ะพี่น้องค่ะไปถึงสี่สิบห้าสิบปุ่นแล้วค่ะพี่น้องมีหลากหลายสไตล์หลากหลายดอกไม้แห้งค่ะพี่น้องค่ะมีแบบช่อแบบนี้เหมือนด้านหน้าที่เขาโชว์แล้วก็แบบใส่กระถางให้เรียบร้อยก็มีค่ะพี่น้องแล้วก็แบบขายเป็นดอกก็มีค่ะด้านในนะคะพี่น้องแต่ว่าคนก็หลายแฮงแม่เหมียวกะถ่ายได้ซ้ำที่ถ่ายให้มาเบิ่งค่ะพี่น้องอันนี้ก็สี่สิบห้ายูโรพุ่นเด้ค่ะพี่น้องค่ะมีดอกทานตะวันน้อยๆอยู่ทางหน้าค่ะพี่น้องโอ้ยบ่ธรรมดาแม่เหมียวก็สิเอาราคาพอไปพอมาพออ่าเป็นของขวัญเป็นของต้อนเพิ่นพ่อเพิ่นใจดีนะคะพี่น้องนี่เพราะว่าแม่ย่าเราดีดีแฮงค่ะพี่น้องค่ะ นี่อันนี้ก็สิเป็นช่อยกชุดค่ะพี่น้องกะดอกลิลลี่บ่คือดอกอีหยังแม่เหมียวก็บ่ฮู้เนาะค่ะนี่เห็นบ่แบบนี้เพิ่นก็สิขายยกช่อนี่เห็นบ่สีสันสวยงามแต่ด้านในเข้าไปอีกอะคนยืนหลายค่ะเลือกดอกไม้นี่เขาก็สิขายเป็นดอกนะคะเราสามารถหยิบเป็นดอกเป็นอ่าช่อออกมาได้เลยค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่มีฮอด ใบอ่าอิหยังน่ะใบยูคาบ่ค่ะเอ้ยขายได้ซุอันซุแนวสำหรับการจัดนี่ดอกทานตะวันก็แพงเด้อค่ะพี่น้องดอกละสองยูโรพุ่นเด้พุ่นล่ะ <laughs> สุดท้ายแล้วก็มาเอาอ่าเป็นแบบอ่าเป็น ช่อค่ะพี่น้องสะดวกสบายเราบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มจ้านี่เห็นบ่ก็ส่งนางไปเลือกคัดสรรเอาค่ะพี่น้องว่าสิเอาแบบใด นี่เห็นบ่สวยงามทุกอย่างอะค่ะ แม่เหมียวก็เลือกมาช่อหนึ่งค่ะพี่น้องให้อลิซาถืออลิซาบอกว่ามันเปียกมันเปียกให้คุณแม่ถือบ่อยากถือพุ่นล่ะพอได้มาแล้วถือบ่ว่างค่ะพี่น้องค่ะอยากเอาไปให้แม่ย่าแล้วนี่เห็นบ่ รอรถคุณพ่อมานะคะพี่น้อง นี่ได้แล้วเพิ่นก็อ่าอ่าคุณแม่ถ่ายรูปให้หน่อยแอกซ้ายแอกขวาค่ะพี่น้องบอกเลยว่าสวยงามตามท้องเรื่องนี่เห็นบ่รู้จั่งซี้มะเหมียวก็บ่ตระเวนไปร้านตู้หยอดเหรียญเด้อค่ะพี่น้องถ้ารู้ว่าอ่าร้านดอกไม้เปิดวันอาทิตย์มะเหมียวก็ตรงดิ่งมาเลยก็สิสะดวกแล้วก็สวยงามเลือกได้ค่ะพี่น้องพอมาถึงแล้วก็ลิ่วๆเข้าไปหาแม่ย่าเลยค่ะโอ้ยพอดีก็คุณลุงมาก่อนบ่ได้นัดหมายกันเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็มาพ้อกันพอดีโอ้ยสุขสันต์วันเกิดแม่ย่าเด้อจ้าย่างปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วก็มาพ้อ นี่ฟักทองแม่ย่าค่ะมีลูกหนึ่ง <laughs>